Searching for words so all of thoughts that speak to cry, telling a tale of where your false heroes lie, making an accusation of your voice within. Is this the end or did we just begin?
สวัสดีครับโฮปครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เสื้อก้าวต่อไปนะครับ แล้วก็เสื้อ Team Move Forward ที่คุณเห็นผมใส่ในคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็เสื้อสองแบบนี้จะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ในเรื่องของผ้าเนื้อผ้าในเรื่องของเอ่อรูปทรงในเรื่องของฟิตมันนะครับ ก็มาเริ่มจากเนื้อผ้าก่อนเลย เนื้อผ้าก็จะไม่บางจนเกินไปไม่หนาจนเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับใส่ไปเล่นกล้ามไปเล่นฟิตเนส แล้วก็ใส่ไปข้างนอกก็ยังได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟิตนะครับ รูปทรงนะครับ จะเป็น จะเป็นฟิตแบบที่ฟิตเข้ากับตัวคุณนะครับ คุณจะเห็นนะครับจากแขนนะครับ จากหน้าอกนะครับ คือฟิตอย่างนี้จะทำให้คุณดูมีสัดส่วนมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ถ้าใครต้องการเสื้อก้าวต่อไป หรือว่าเสื้อ Team Move Forward นะครับ ก็สามารถอีเมลผมมาได้นะครับ ที่ผมจะขึ้นนี้นะครับ อีเมลนี้นะครับ หรือว่าใครต้องการออนไลน์ Personal Trainer นะครับ ก็อีเมลมาที่อีเมลนี้ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ มันก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่สนับสนุนกันนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปผมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ